สวัสดีปีใหม่ค่ะทุกคน พบกับปริมใน I Want To Know นะคะ วันนี้ปริมมีเรื่องราวของหญิงสาววัย 25 ปี นามว่า Joanna Yeates มาแชร์ให้กับทุกคนได้รับฟังกันค่ะ คดีนี้เกิดขึ้นในช่วงเดือนธันวาคมปี 2010 ที่ประเทศอังกฤษ เกิดอะไรขึ้นกับเธอคนนี้ไปรับฟังกันเลยค่ะ ก่อนอื่นปริมต้องขอพาทุกคนไปทำความรู้จักกับเธอคนนี้กันก่อนค่ะ Joanna Yeates เธอเกิดเมื่อวันที่ 19 เมษายน ปี 1985 ที่เมืองแฮมเชียร์ ประเทศอังกฤษ ครอบครัวของเธอประกอบไปด้วยคุณพ่อเดวิด คุณแม่เทเรซา และพี่ชายนามว่าคริส ซึ่งเขาอายุมากกว่าเธอไปเพียง 2 ปีเท่านั้นค่ะ โจแอนนาเธอเติบโตขึ้นมาเป็นอย่างดี ในวัยเด็กนั้นเธอเข้าเรียนที่เอมลี่สคูลซึ่งเป็นโรงเรียนประจำและยังเป็นโรงเรียนเอกชนอีกด้วย ก่อนที่เธอจะเข้าศึกษาต่อที่วิทยาลัยปีเตอร์ไซมอนคอลเลจและสำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาตรีในสาขา Landscape Architecture หรือภูมิสถาปัตย์ซึ่งเป็นศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกับการวางแผน ออกแบบ บริหารจัดการ และดูแลอนุรักษ์พื้นที่บริเวณสิ่งปลูกสร้าง และพื้นที่ธรรมชาติ จาก University of Gloucestershire โดยหลังจากสำเร็จการศึกษาได้ไม่นาน โจแอนนาเธอได้เข้าทำงานที่บริษัท Highland Edgar Driver ซึ่งตั้งอยู่ในเมืองวินเชสเตอร์ และที่นี่ทำให้เธอได้พบกับเกรกเลียเดน สถาปนิกหนุ่มวัย 25 ปี ซึ่งต่อมาทั้งคู่ได้พัฒนาความสัมพันธ์จากเพื่อนร่วมงานมาเป็นคนรักกันค่ะ และในปี 2009 บริษัทที่ทั้งคู่ทำงานอยู่ ได้ย้ายสำนักงานไปอยู่ที่เมืองบริสโตลทำให้ทั้งคู่เนี่ยตัดสินใจย้ายไปอยู่ที่นั่นค่ะ โดยทั้งสองเนี่ยได้เช่าอพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่ง ซึ่งตั้งอยู่ในย่านชานเมืองคลิปตัน ทั้งเกรกและโจแอนนาเนี่ยนะคะ ต่างตื่นเต้นเป็นอย่างมากค่ะ ที่ได้ย้ายมาอยู่ที่เมืองบริสโตลเพราะนี่ถือได้ว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของทั้งคู่เลยค่ะ เพราะก่อนหน้านี้ทั้งคู่ไม่เคยย้ายมาอยู่ด้วยกันเลย และต่อมาโจแอนนาเธอก็ได้เปลี่ยนงานใหม่ค่ะ โดยเธอได้งานที่บริษัท Building Design Partnership ซึ่งเป็นบริษัทที่ตั้งอยู่ในเมืองบริสโตลเช่นเดียวกันค่ะ โดยในเดือนธันวาคมปี 2010 ซึ่งเข้าสู่เดือนแห่งการเฉลิมฉลอง เนื่องในเทศกาลคริสต์มาส และแน่นอนค่ะว่าบรรยากาศในช่วงนั้นเนี่ยมันเต็มไปด้วยลมหนาวและหิมะ ดังนั้นในช่วงเดือนนี้เนี่ยนะคะ จึงมีปาร์ตี้เล็กๆเกิดขึ้นอยู่บ่อยครั้ง และนับได้ว่าเป็นเทศกาลที่นำพาลูกๆหลานๆเดินทางกลับไปยังบ้านเกิด เพื่อใช้เวลาร่วมกันอยู่กับครอบครัวค่ะ เช่นเดียวกับเกรกที่เขาจะต้องเดินทางกลับไปร่วมฉลองกับครอบครัวที่เมืองเชฟฟิลด์ในวันศุกร์ที่ 17 ธันวาคม โดยเกรกเขาได้วางแผนไว้ว่าเขาจะรีบเดินทางกลับมาก่อนช่วงคริสต์มาสเพื่อใช้เวลาร่วมกันกับโจแอนนาค่ะ ดังนั้นโจแอนนาเธอเลยต้องอยู่อพาร์ตเมนต์เพียงลำพัง ซึ่งเพื่อนร่วมงานของเธอก็สังเกตเห็นว่าเธอดูค่อนข้างเป็นกังวล เขาเลยชักชวนเธอว่าคืนนี้ออกไปดื่มกันไหม ซึ่งโจแอนนาก็ตอบตกลงค่ะ ดังนั้นหลังเลิกงานเนี่ยนะคะ พวกเขาจึงไปต่อกันที่ผับแห่งหนึ่ง โดยโจแอนนาเธอได้ใช้เวลาอยู่ที่ผับแห่งนั้นประมาณ 2-3 ชั่วโมง เธอดูผ่อนคลาย และพูดคุยกับเพื่อนร่วมงานอย่างสนุกสนาน ก่อนที่เธอจะขอตัวกลับ และได้กล่าวลาเพื่อนๆ แล้วก็เดินออกจากผับไป ขณะเดียวกันนั้น ทางด้านเกรกก็ได้เดินทางกลับมาถึงบ้านที่เชฟฟิลด์ เขาได้ส่งข้อความไปหาโจแอนนาเพื่อแจ้งให้เธอทราบ แต่โจแอนนาก็ไม่ได้ตอบกลับข้อความของเกรกแต่อย่างใดค่ะ เกรกจึงคิดว่าโจแอนนาเธออาจจะยุ่งอยู่ หรือบางทีเธออาจจะเข้านอนไปแล้วก็ได้ เดี๋ยวตอนเช้าเธอก็โทรกลับมาเอง แต่เมื่อเวลาล่วงเลยเข้าสู่เช้าวันใหม่ ปรากฏว่าโจแอนนาเธอยังไม่ตอบกลับข้อความของเกรกค่ะ ดังนั้นเกรกจึงโทรหาเธอค่ะ แต่เธอก็ไม่รับสาย และสิ่งนี้มันทำให้เกรกเป็นกังวลใจเป็นอย่างมากค่ะ เพราะโจแอนนาเธอไม่เคยขาดการติดต่อแบบนี้มาก่อน เกรกรู้สึกเป็นห่วงแฟนสาวมาก แต่ในใจเขาก็คิดในแง่ดีว่า อาจจะเป็นไปได้ที่โจแอนนาอาจจะลืมโทรศัพท์ไว้ที่ทำงาน และหลังจากที่เกรกเดินทางกลับมาจากเยี่ยมครอบครัวในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์ ในวันอาทิตย์ที่ 19 ธันวาคม เวลาประมาณ 2 ทุ่ม เขาก็ได้เดินทางกลับมาถึงอพาร์ตเมนต์ค่ะ เมื่อเขากำลังจะไขประตูห้องเนี่ยนะคะ เขาก็พบว่าประตูห้องเนี่ยมันไม่ได้ล็อกค่ะ เขาเดินเข้าไปในห้อง แต่กลับไม่พบเจอโจแอนนาเลย เกรกหยิบโทรศัพท์มือถือออกมา และโทรหาโจแอนนาอีกครั้ง แต่ปรากฏว่าเขาได้ยินเสียงโทรศัพท์มันดังขึ้นภายในห้องค่ะ ซึ่งต้นเสียงมันดังมาจากกระเป๋าเสื้อโค้ทของโจแอนนา ซึ่งถูกแขวนทิ้งไว้บนราวแขวน เกรกจึงเดินไปหยิบเสื้อโค้ทตัวนั้น แล้วก็พบว่าภายในกระเป๋าเสื้อโค้ทเนี่ยมันมีของสำคัญของโจแอนนาเต็มไปหมดเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าสตางค์และกุญแจต่างๆ ในตอนนี้เกรกเขายิ่งเป็นกังวลไปใหญ่เลยค่ะ เพราะมันเป็นไปไม่ได้เลย ที่โจแอนนาเธอจะออกไปข้างนอก โดยไม่เอาของสำคัญเหล่านี้ติดตัวไปด้วย เกรกจึงตัดสินใจโทรหาพ่อและแม่ของโจแอนนาทันทีเลยค่ะ เพื่อที่จะสอบถามพวกเขาว่า พอจะรู้ไหมว่าโจแอนนาเนี่ยเธอไปไหน เธอได้บอกกล่าวอะไรหรือเปล่า ทางด้านพ่อและแม่ของโจแอนนานั้นก็ตอบกลับมาว่าไม่นะ เธอไม่ได้โทรมาหาและบอกกล่าวอะไรเลย เมื่อทั้งสามได้พูดคุยกันอยู่สักพักใหญ่ๆ พวกเขาจึงเห็นพ้องต้องกันว่ามันดูมีความไม่ชอบมาพากลแปลกๆค่ะ ดังนั้นพวกเขาจึงตัดสินใจโทรแจ้งตำรวจค่ะ ทางด้านเดวิดและเทเลซาพ่อและแม่ของโจแอนนานั้นก็ได้เดินทางมายังอพาร์ตเมนต์ของลูกสาว เมื่อมาถึงก็พบว่าเกรกกำลังพูดคุยกับเจ้าหน้าที่ตำรวจอยู่ พวกเขาช่วยเจ้าหน้าที่ตำรวจมองหาอะไรก็ตามที่พอจะเป็นเบาะแสในการหายตัวไปของลูกสาว แล้วพวกเขาก็พบเข้ากับใบเสร็จรับเงินสำหรับการซื้อพิซซ่าเตาอบจากเทสโก้ในเวลา 22 นาฬิกาของวันที่ 17 ธันวาคม ปี 2010 หรือวันที่มีคนพบเห็นโจแอนนาเป็นครั้งสุดท้ายนั่นเองค่ะ เจ้าหน้าที่ตำรวจเขาจึงสันนิษฐานว่าในคืนวันที่ 17 ธันวาคมนั้น โจแอนนาเธอเดินทางกลับมาถึงอพาร์ตเมนต์อย่างปลอดภัยก่อนที่เธอจะหายตัวไปค่ะ แต่เจ้าหน้าที่ตำรวจเขาก็แปลกใจในบางอย่างค่ะ เจ้าหน้าที่ตำรวจเขากล่าวว่าพวกเขาไม่เห็นพิซซ่าที่โจแอนนาเธอซื้อกลับมาเลย ไม่พบแม้กระทั่งกล่องพิซซ่าในถังขยะที่อยู่ภายในอพาร์ตเมนต์หรือแม้แต่ในถังขยะที่อยู่บริเวณใกล้เคียง เสมือนว่าพิซซ่ากล่องนั้นมันหายไปค่ะ ทางด้านพ่อและแม่ของโจแอนนานั้น พวกเขาก็ได้ออกไปพูดคุยกับผู้คนที่อาศัยอยู่ในละแวกนั้น เพื่อที่จะถามไถ่ว่ามีใครพอจะจำโจแอนนาได้บ้างไหม และพบเห็นเธอที่ไหนบ้าง โดยในขณะที่พวกเขากำลังจะเดินกลับไปยังอพาร์ตเมนต์ พวกเขาก็ได้ชนเข้ากับชายหญิงคู่หนึ่ง ซึ่งก็คือวินเซนต์กับทานยาซึ่งเป็นคู่รักที่พักอยู่ในอพาร์ตเมนต์เดียวกันกับโจแอนนา แถมยังอยู่ห้องติดกันอีกด้วย พวกเขาจึงถามทั้งคู่ว่าเมื่อไม่กี่วันก่อน พวกคุณเห็นโจแอนนาลูกสาวของฉันบ้างไหม พร้อมกับยื่นรูปถ่ายของโจแอนนาให้กับคนทั้งคู่ดู แต่ทั้งคู่ก็ตอบกลับมาว่าไม่เห็นเลย แล้วก็เดินจากไปค่ะ ทางด้านการสืบสวนของเจ้าหน้าที่ตำรวจนั้น เจ้าหน้าที่ตำรวจพยายามจะเรียบเรียงไทม์ไลน์ในวันที่โจแอนนาเธอหายตัวไปค่ะ โดยพวกเขาได้รับภาพจากกล้องวงจรปิด จากผับที่โจแอนนาไปสังสรรค์กับเพื่อนร่วมงาน จากเทสโก้และจากร้านค้าแห่งหนึ่งที่เธอแวะระหว่างทาง ก่อนที่เธอจะเดินทางกลับถึงอพาร์ตเมนต์ แต่ก็ไม่พบเห็นถึงความผิดปกติใดๆเลย และในวันที่ 21 ธันวาคม หรือ 4 วันหลังจากที่โจแอนนาเธอได้หายตัวไป พ่อและแม่ของโจแอนนาเนี่ยก็ได้ออกมาพูดคุยกับสื่อค่ะ เพื่อกระจายข่าวการหายตัวไปของลูกสาว เพราะพวกเขาเชื่อว่าเธอถูกลักพาตัวไป ที่พวกเขาเชื่อแบบนั้นก็เพราะว่าโจแอนนาเธอไม่ได้มีปัญหาอะไรกับใคร และชีวิตของเธอตอนนี้ก็ดำเนินไปอย่างสวยงาม เธอมีงานที่เธอรัก และมีเกรกคนรักที่ดีอยู่เคียงข้าง มันจึงไม่มีเหตุผลอะไรเลย ที่เธอจะเลือกทิ้งทุกอย่างไป ส่วนในด้านการสืบสวนของเจ้าหน้าที่ตำรวจนั้น พวกเขาเชื่อว่าในคืนที่โจแอนนาเธอหายตัวไป มันจะต้องมีใครสักคนหนึ่งเข้ามาในอพาร์ตเมนต์ของเธออย่างแน่นอนค่ะ ซึ่งเป็นไปได้ว่าคนคนนั้นอาจจะรู้จักกับเธอ หรือเป็นคนที่ตัวเธอนั้นมองว่าไม่ใช่คนแปลกหน้า เพราะเจ้าหน้าที่ตำรวจเขามองว่าภายในอพาร์ตเมนต์มันดูเรียบร้อยปกติดี ไม่มีร่องรอยของการบุกรุกหรืองัดแงะเกิดขึ้น และเมื่อไม่มีเบาะแสใดๆแจ้งเข้ามายังเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยนะคะ คดีนี้มันจึงไม่คืบหน้าค่ะ จนกระทั่งเข้าสู่วันที่ 25 ธันวาคม หรือวันคริสต์มาส มีสามีภรรยาคู่หนึ่ง พบเข้ากับร่างอันไร้วิญญาณของหญิงสาวคนหนึ่ง นอนเสียชีวิตอยู่บนถนนลองวูดเลน ใกล้กับสนามกอล์ฟและติดกับทางเข้าเหมืองหินในเฟลแลนด์ ซึ่งจากการยืนยันตัวตนกับทางครอบครัวของโจแอนนา พวกเขายืนยันชัดเจนว่าหญิงสาวคนดังกล่าวนี้ก็คือโจแอนนานั่นเองค่ะ โดยคู่สามีภรรยาที่พบเข้ากับร่างของโจแอนนานั้น ทั้งคู่เล่าว่าในช่วงเช้าเวลาประมาณ 8:45 น.พวกเขาพาสุนัขออกไปเดินเล่น โดยขณะที่เดินอยู่นั้นก็สังเกตเห็นว่ากองหิมะข้างกำแพงมันดูผิดปกติ แต่ทั้งคู่ก็ไม่ได้คิดอะไร พวกเขาเดินผ่านเลยไป แต่ขากลับพวกเขาสังเกตเห็นว่ามันมีผ้าสีน้ำเงินยื่นออกมาจากกองหิมะกองนั้น ซึ่งมองดูคล้ายๆกับกางเกงยีน พวกเขาจึงคิดว่าภายใต้กองหิมะนี้จะต้องเป็นคนอย่างแน่นอน พวกเขาจึงโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจค่ะ และจุดที่พบร่างของโจแอนนานั้น มันอยู่ห่างจากอพาร์ตเมนต์ของเธอไปเพียงแค่ 3 ไมล์หรือ 4.8 กิโลเมตรเท่านั้น ส่วนผลการชันสูตรนั้นระบุว่าโจแอนนาเธอเสียชีวิตจากการขาดอากาศหายใจ เนื่องจากเธอถูกบีบรัดเข้าที่บริเวณลำคอ และผลการชันสูตรยังระบุเพิ่มเติมอีกด้วยว่า เธอเสียชีวิตมาได้หลายวันแล้ว โดยน่าจะเสียชีวิตตั้งแต่วันที่ 17 ธันวาคม หรือวันที่เธอหายตัวไปนั่นเองค่ะ และถึงแม้ว่าเธอจะเสียชีวิตมานานกว่า1สัปดาห์ แต่สภาพร่างกายของเธอนั้นยังคงสมบูรณ์ มีการย่อยสลายที่น้อยมากๆ อาจเนื่องด้วยสภาพอากาศที่หนาวเย็น ซึ่งสิ่งนี้มันก็เป็นข้อได้เปรียบที่ทำให้เจ้าหน้าที่สามารถชันสูตรสาเหตุของการเสียชีวิตของเธอได้ไม่ยาก นอกจากนี้ยังมีการเปิดเผยผลชันสูตรเพิ่มเติมอีกว่า โจแอนนา เธอไม่ได้กินพิซซ่าที่เธอซื้อจากเทสโก้ในคืนนั้น และเธอก็ไม่ได้ถูกล่วงละเมิดทางเพศอีกด้วยค่ะ ทางด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้มีการออกแถลงการกับสื่อเพิ่มเติมว่า ตอนที่พบร่างของโจแอนนานั้น เธอสวมใส่เสื้อผ้าชุดเดียวกันกับวันที่เธอหายตัวไป แต่เธอไม่ได้สวมเสื้อแจ็คเก็ตและรองเท้าบูท โดยสิ่งของทั้งสองอย่างนี้มันยังคงอยู่ในอพาร์ตเมนต์ของเธอ ซึ่งสิ่งนี้มันบ่งบอกได้ว่าโจแอนนาเธอได้กลับมาถึงอพาร์ตเมนต์ก่อนที่เธอจะหายตัวไป นอกจากนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจยังเปิดเผยเพิ่มเติมอีกว่า ถุงเท้าข้างหนึ่งของโจแอนนามันหายไป โดยถุงเท้าที่ว่านี้มันเป็นถุงเท้าสกีสีเทา ซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจไม่พบมันอยู่ในจุดที่พบร่างของเธอ หรือแม้แต่ในอพาร์ตเมนต์เลยค่ะ และในตอนนี้คดีนี้ได้ยกระดับจากคดีคนหายเป็นคดีฆาตกรรมแล้วล่ะค่ะ เจ้าหน้าที่ตำรวจได้สอบปากคำผู้คนที่อาศัยอยู่ในละแวกนั้น เพื่อหาเบาะแสเพิ่มเติม แล้วเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้รับข้อมูลบางอย่างจากหญิงสาวคนหนึ่ง โดยเธอเล่าว่า ในคืนที่โจแอนนาเธอหายตัวไปนั้น เธอได้เข้าร่วมงานปาร์ตี้แห่งหนึ่ง ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากอพาร์ตเมนต์ที่โจแอนนาเธอพักอาศัยอยู่ โดยในเวลาประมาณ 21 นาฬิกา เธอได้ยินเสียงกรีดร้องดังขึ้น2ครั้ง มาจากทางอพาร์ตเมนต์ นอกจากนี้ยังมีหญิงสาวอีกรายหนึ่ง ซึ่งเธอพักอาศัยอยู่ทางบริเวณด้านหลังของอพาร์ตเมนต์แห่งนี้ เธอเล่าว่าเธอได้ยินเสียงผู้หญิงตะโกนว่าช่วยด้วย ช่วยด้วย แต่เธอจำไม่ได้ว่าตอนนั้นมันเป็นเวลาประมาณเท่าไหร่ค่ะ แต่ที่แน่ๆก็คือมันเป็นช่วงค่ำๆ เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยก็เริ่มมองหาความเป็นไปได้ค่ะ ว่าใครกันนะ เป็นคนร้ายในคดีนี้ เจ้าหน้าที่เขาคาดการณ์ว่าบางทีคนร้ายอาจจะเฝ้ารอโจแอนนาอยู่ในอพาร์ตเมนต์ของเธออยู่ก่อนแล้ว และด้วยเหตุนี้จึงทำให้ชายที่มีชื่อว่าคริสโตเฟอร์เจฟฟรีย์ตกเป็นผู้ต้องสงสัยค่ะ แล้วชายคนนี้เขาเป็นใคร ทำไมเขาถึงตกเป็นผู้ต้องสงสัยใช่ไหมล่ะคะ คริสโตเฟอร์เขาเป็นอดีตครูสอนภาษาอังกฤษวัย 65 ปี และยังเป็นเจ้าของอพาร์ตเมนต์ที่โจแอนนาเธอเช่าอยู่ด้วยค่ะ เจ้าหน้าที่ตำรวจได้นำตัวคริสโตเฟอร์ไปสอบปากคำ โดยคริสโตเฟอร์เขาได้เล่าว่าในคืนที่โจแอนนาเธอหายตัวไปนั้น เขาอ่านหนังสืออยู่ที่ห้องของเขาค่ะ ซึ่งเขาพักอยู่ที่อพาร์ตเมนต์ชั้น 3 แต่เนื่องด้วยเขาอาศัยอยู่เพียงลำพัง ดังนั้นมันจึงไม่มีใครสามารถยืนยันได้ว่าสิ่งที่ตัวเขาพูดมานั้นเป็นความจริงหรือไม่ค่ะ และการที่เจ้าหน้าที่ตำรวจเขาปักใจเชื่อว่าคริสโตเฟอร์น่าจะเป็นคนร้ายในคดีนี้ ก็เพราะว่า 1. ในอพาร์ตเมนต์ที่โจแอนนาพักอาศัยอยู่ มันไม่มีร่องรอยของการบุกรุกและการงัดแงะใดๆเลย 2. คริสโตเฟอร์เขาเป็นเจ้าของอพาร์ตเมนต์แห่งนี้ ดังนั้นเขาจึงเป็นผู้ถือครองกุญแจทุกอย่าง และ 3 เลยก็คือคริสโตเฟอร์เขาอาศัยอยู่เพียงลำพัง ดังนั้นมันจึงไม่มีพยานบุคคลที่จะช่วยยืนยันว่าในช่วงเวลาเกิดเหตุคริสโตเฟอร์เขาอยู่ที่ไหนและทำอะไรอยู่ และในช่วงเช้าของวันที่ 30 ธันวาคม ปี 2010 คริสโตเฟอร์ก็ถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าจับกุมตัวในข้อหาฆาตกรรมโจแอนนาค่ะ แต่ในระหว่างที่เขาถูกควบคุมตัวอยู่นั้น เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้รับโทรศัพท์จากวินเซนต์ ซึ่งชายคนนี้ก็คือหนึ่งในผู้เช่าอพาร์ตเมนต์อีกรายหนึ่งของคริสโตเฟอร์ ซึ่งทุกคนยังพอจำกันได้ใช่ไหมคะ ที่ปริมได้กล่าวไปในตอนต้นว่าวินเซนต์เขาพักอยู่กับทานยาแฟนสาวของเขา ซึ่งต้องบอกก่อนนะคะ ว่าตอนที่วินเซนต์เขาโทรหาเจ้าหน้าที่ตำรวจนั้น เขาอยู่ที่เนเธอร์แลนด์ โดยเขาเดินทางกลับไปเยี่ยมครอบครัวในช่วงเทศกาลคริสต์มาส และจุดประสงค์ในการโทรหาเจ้าหน้าที่ตำรวจนั้น ตัววินเซนต์เองเขาได้กล่าวว่า เขามีข้อมูลบางอย่างที่อาจจะเป็นประโยชน์ในการสืบสวนคดีของโจแอนนา โดยวินเซนต์เขาได้เล่าว่าในคืนที่โจแอนนาเธอหายตัวไปนั้น เขาได้มองออกไปข้างนอกหน้าต่าง เขาเห็นรถของคริสโตเฟอร์มันจอดอยู่ และในคืนเดียวกันนั้นนะคะ เขาก็ได้มองออกไปนอกหน้าต่างอีกครั้ง แล้วก็พบว่ารถของคริสโตเฟอร์เนี่ยมันจอดอยู่ตำแหน่งเดิม แต่ว่ามันหันหน้าไปในทิศทางตรงกันข้ามกับในตอนแรกที่เขาเห็นค่ะ และคำกล่าวอ้างของวินเซนต์นี้ก็ยิ่งเพิ่มน้ำหนักให้ตัวคริสโตเฟอร์ ดูเป็นผู้ต้องสงสัยในคดีนี้มากขึ้นไปอีก เพราะคำบอกเล่าของวินเซนต์มันไปขัดแย้งกับคำให้การของคริสโตเฟอร์ ที่ตัวเขานั้นเคยบอกว่าในคืนนั้นเขาไม่ได้ออกไปไหนเลย ทางด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจนั้น ถึงแม้ว่าพวกเขาจะปักใจเชื่อว่าคริสโตเฟอร์เป็นคนร้ายในคดีนี้ แต่หลักฐานที่มีมันก็ไม่เพียงพอค่ะ และการที่วินเซนต์โทรเข้ามาแจ้งเบาะแสเด็ดในครั้งนี้ เจ้าหน้าที่เขาก็เล็งเห็นว่านี่แหละคือโอกาสในการจับตัวฆาตกรปากแข็ง เจ้าหน้าที่ตำรวจจึงได้นำรถของคริสโตเฟอร์ไปตรวจสอบ เพื่อจะดูว่ามันมี DNA ของโจแอนนาบ้างไหม และพอจะมีอะไรที่สามารถเชื่อมโยงเข้ากับคดีนี้ได้บ้าง แต่ปรากฏว่าไม่พบ DNA ของโจแอนนาและหลักฐานใดๆที่เกี่ยวข้องในคดีนี้เลย ดังนั้นคริสโตเฟอร์จึงถูกปล่อยตัวให้เป็นอิสระ หลังจากที่เขาถูกควบคุมตัวเป็นเวลา 2 วัน มาถึงจุดนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจเขาเริ่มมองเห็นอะไรบางอย่างแล้วล่ะค่ะ ซึ่งอะไรบางอย่างที่ว่านี้ก็คือทำไมวินเซนต์เขาถึงจำได้ว่ารถของคริสโตเฟอร์จอดในทิศทางที่เปลี่ยนแปลงไป ทั้งๆที่เวลามันล่วงเลยผ่านไปนานถึง 2 สัปดาห์ ซึ่งมันเป็น detail ที่เล็กมากๆ แถมเขายังแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจหลังจากที่คริสโตเฟอร์ถูกจับกุมตัวไปแล้วด้วย แล้วก่อนหน้านี้ทำไมตัวเขาไม่คิดสงสัยอะไรบ้าง เจ้าหน้าที่ตำรวจเขามองว่าเหมือนวินเซนต์พยายามจะให้การเท็จเพื่อใส่ร้ายคริสโตเฟอร์ยังไงอย่างนั้นเลยค่ะ คำถามคือ แล้ววินเซนต์เขาทำไปทำไมกัน ดังนั้นวินเซนต์จึงกลายเป็นบุคคลที่น่าสงสัยในการสืบสวนนี้ไปในทันที และก่อนที่ปริมจะพาทุกคนเข้าสู่ part การสืบสวนของเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยนะคะ ปริมขอพาทุกคนไปทำความรู้จักกับวินเซนต์ให้มากขึ้นกว่านี้ค่ะ วินเซนต์ทาแบกเขาเกิดเมื่อวันที่ 10 กุมภาพันธ์ ปี 1978 โดยในปี 2010 ที่เกิดคดีนี้ขึ้น เขาอายุได้ 32 ปี เขาเป็นชาวเนเธอร์แลนด์ และเป็นลูกคนสุดท้องจากบรรดาพี่น้องทั้งหมด 5 คน เขาจบการศึกษาในระดับปริญญาโทจาก Eindhoven University of Technology สาขาสถาปัตยกรรมการวางผังอาคารในปี 2003 โดยในปีเดียวกันนั้นเขาได้ย้ายมาอยู่ที่อังกฤษ เพื่อเริ่มต้นทำงานในสายอาชีพที่เขาได้เล่าเรียนมา และการย้ายมาในครั้งนี้เนี่ยนะคะทำให้เขาพบรักกับทานยาแฟนสาวของเขา โดยทั้งคู่พบกันผ่านเว็บไซต์หาคู่ค่ะ และในเดือนมิถุนายนปี 2009 ทั้งคู่ก็ได้ย้ายมาอยู่อพาร์ตเมนต์ที่คริสโตเฟอร์เป็นเจ้าของ ทางด้านนิสัยส่วนตัวของวินเซนต์นั้นนะคะ ผู้คนส่วนใหญ่ที่รู้จักกับเขาต่างบอกว่าเขาเป็นคนเก็บตัวและรักสันโดษและก็ไม่ค่อยมีเพื่อนมาก กลับมายังการสืบสวนของเจ้าหน้าที่ตำรวจกันต่อนะคะ โดยในตอนที่โจแอนนาเธอหายตัวไปไม่กี่วันนั้น เจ้าหน้าที่ตำรวจก็เคยแวะไปสอบถามวินเซนต์กับทานยาอยู่บ่อยครั้งค่ะ แต่พวกเขาก็บอกกับเจ้าหน้าที่ว่าพวกเขาไม่ได้ยินหรือเห็นอะไรที่ผิดปกติในคืนนั้นเลย แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยนะคะ ในคืนวันที่ 17 ธันวาคม ทานยาเธอไม่ได้อยู่อพาร์ตเมนต์ โดยวินเซนต์เขาอยู่อพาร์ตเมนต์เพียงลำพังค่ะ และหลังจากเกิดเหตุการณ์ไม่นานเนี่ยนะคะ วินเซนต์เขาก็เดินทางกลับบ้านเกิดที่เนเธอร์แลนด์ เพื่อร่วมฉลองเทศกาลคริสต์มาสกับครอบครัว และในวันที่ 31 ธันวาคม ทางตำรวจก็ได้ส่งทีมสอบสวน เดินทางไปยังเนเธอร์แลนด์ เพื่อสอบปากคำวินเซนต์เกี่ยวกับเรื่องราวในคืนเกิดเหตุ ตามที่เขาได้โทรแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจไปก่อนหน้านี้ โดยในระหว่างที่วินเซนต์กำลังพูดคุยกับเจ้าหน้าที่ตำรวจอยู่นั้นนะคะ เจ้าหน้าที่ตำรวจเขาสังเกตเห็นว่าวินเซนต์เขาดูมีท่าทีสับสน แล้วก็พูดจาคลุมเครือ ซึ่งมันสร้างความสงสัยให้กับเจ้าหน้าที่เป็นอย่างมาก พวกเขาเลยตัดสินใจพูดขึ้นมาว่า คุณยินดีจะให้ตัวอย่าง DNA ของคุณแก่ทางเราไหม ซึ่งวินเซนต์เขาก็ดูเป็นกังวลใจอย่างมากค่ะ ดูเหมือนว่าเขาไม่อยากให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ตำรวจสักเท่าไหร่ เจ้าหน้าที่ตำรวจเขาก็แปลกใจเป็นอย่างมากค่ะ ว่าถ้าวินเซนต์ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการฆาตกรรมโจแอนนาทำไมเขาต้องดูกังวลใจขนาดนี้ แต่ในท้ายที่สุดแล้วเนี่ยนะคะ วินเซนต์เขาก็ยอมให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเก็บตัวอย่าง DNA ของเขาไป และในช่วงเดือนมกราคมปี 2011 ทางนิติเวชก็ได้ค้นพบหลักฐานชิ้นสำคัญ สิ่งนั้นก็คือ DNA ของบุคคลปริศนา ซึ่งมันติดอยู่บนร่างกายของโจแอนนา โดยตัวอย่าง DNA ที่พบนี้ มันมีขนาดเล็กมากๆ และเจ้าหน้าที่เขาก็คาดการณ์ว่ามันน่าจะเป็น DNA ของคนร้าย และจากการตรวจสอบก็พบว่า DNA ที่พบนี้มันไม่ตรงกับ DNA ของคริสโตเฟอร์ เจ้าของอพาร์ตเมนต์ที่ครั้งหนึ่งเขาเคยตกเป็นผู้ต้องสงสัย แต่ DNA ที่ว่านี้มันดันไปตรงกับ DNA ของวินเซนต์เขาให้ค่ะ ดังนั้นในเช้าวันที่ 20 มกราคมปี 2011 เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้เข้าจับกุมตัววินเซนต์ในข้อหาฆาตกรรมโจแอนนา โดยเจ้าหน้าที่ได้ยึดทรัพย์สินส่วนตัวของเขา ไม่ว่าจะเป็นแล็ปท็อป โทรศัพท์มือถือ และรถเก๋งไปตรวจสอบ และจากการตรวจสอบพบว่า 6 วันก่อนที่จะมีคนพบร่างของโจแอนนานั้น วินเซนต์เขาได้ใช้ Google Map ในโหมด Street View เข้าดูภาพถนนลองวูดเลน ซึ่งเป็นจุดที่พบร่างของโจแอนนา และนอกจากนี้ ตัวเขายัง search หาข่าวของโจแอนนาอย่างต่อเนื่อง นับตั้งแต่วันที่เธอหายตัวไปอีกด้วยค่ะ ส่วนการตรวจสอบรถเก๋งของเขานั้น เจ้าหน้าที่ตำรวจพบหยดเลือดขนาดเล็กบริเวณท้ายรถ ซึ่งต่อมาก็ได้รับการยืนยันจากทางนิติเวชว่าเลือดดังกล่าวนี้เป็นของโจแอนนาค่ะ และถึงแม้ว่าหลักฐานทุกอย่างมันจะแน่นหนาขนาดนี้ แต่วินเซนต์เขาก็ยังคงเอาแต่ปฏิเสธค่ะ เขาบอกว่าเขาไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆกับการฆาตกรรมโจแอนนาเลย และเขาเนี่ยยังมีหลักฐานที่อยู่ในคืนนั้นอีกด้วย เขาบอกเจ้าหน้าที่ตำรวจว่าในคืนนั้นเขาไปที่ห้างแอสดา เจ้าหน้าที่ตำรวจจึงไปเช็คภาพจากกล้องวงจรปิดของที่นั่นเลยค่ะ แล้วก็พบว่าในคืนที่โจแอนนาเธอหายตัวไปนั้น วินเซนต์เขาไปที่ห้างแห่งนั้นจริงๆ โดยจากภาพจะเห็นว่าวินเซนต์เขาเดินไปมาผ่านหน้ากล้องวงจรปิดอยู่หลายรอบ ราวกับว่าเขาจงใจให้กล้องจับภาพเขาไว้ ซึ่งทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาก็คาดการณ์ว่าในขณะที่วินเซนต์ทำทีแวะซื้อของที่ห้าง พวกเขาเชื่อว่าร่างของโจแอนนาเธอน่าจะอยู่ในท้ายรถของเขาค่ะ โดยการสืบสวนในครั้งนี้ เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้ทำการตรวจสอบแล็ปท็อปของวินเซนต์เพิ่มเติมค่ะ แล้วก็พบว่าวินเซนต์เขามักจะชอบดูสื่อลามกที่มีความรุนแรงเป็นประจำ รวมไปถึงยังพบภาพอนาจารของเด็กๆที่มีมากกว่า 100 ภาพ และภาพของหญิงสาวที่ถูกรัดคอ ซึ่งถ้าทุกคนยังจำกันได้เนี่ย โจแอนนาเธอก็เสียชีวิตจากการถูกรัดคอเหมือนกันค่ะ ดังนั้นวินเซนต์จึงถูกส่งตัวไปยังเรือนจำ เขาถูกควบคุมตัวระหว่างพิจารณาคดี และในวันที่ 5 พฤษภาคมปี 2011 ฆาตกรปากแข็งอย่างวินเซนต์ก็ยอมรับสารภาพค่ะ โดยการพิจารณาคดีนี้ได้เริ่มต้นขึ้นในเดือนตุลาคมปี 2011 วินเซนต์เขาได้อ้างว่าในคืนเกิดเหตุ เขาได้เดินผ่านหน้าต่างทางฝั่งห้องครัวของห้องพักที่โจแอนนาเธออาศัยอยู่ โดยโจแอนนาเธอโบกมือเรียกให้เขาไปหาเธอ เมื่อเขาเข้าไปในอพาร์ตเมนต์ของเธอ พวกเราทั้งสองก็พูดคุยกันราวๆ10 นาที โดยวินเซนต์เขากล่าวอ้างว่าโจแอนนาเธอพูดจาหวานล้อมเขา เหมือนเธอพยายามทอดสะพานเขา เขาจึงเดินเข้าไปจูบเธอ แต่เธอกลับผลักเขาออก แล้วก็กรีดร้องเสียงดังค่ะ ในวินาทีนั้นวินเซนต์เขาบอกว่าเขาทำอะไรไม่ถูกเลย เขาตื่นตระหนกแล้วก็ตกใจเป็นอย่างมาก เขาจึงเอามือปิดปากเธอไว้ เพื่อไม่ให้เธอส่งเสียงร้องค่ะ แต่มันก็ไม่ได้ผล เขาจึงตัดสินใจบีบคอเธอ แต่เขาไม่ได้ตั้งใจจะฆ่าเธอค่ะ และเมื่อโจแอนนาเธอนิ่งไป เขาจึงรู้ตัวว่าเธอได้เสียชีวิตไปแล้ว หลังจากนั้นเขาจึงพยายามทำให้ที่เกิดเหตุมันอยู่ในสภาพปกติที่สุด เขาปิดเตาอบที่เธอใช้อบพิซซ่าที่เธอซื้อมาในคืนนั้น เขาเอาพิซซ่าและถุงเท้าสีเทาข้างหนึ่งของเธอไปทิ้งในถังขยะของอุตสาหกรรมแห่งหนึ่ง เขาอุ้มร่างของเธอไปที่ห้องของเขา แล้วก็เอาที่คลุมจักรยานมาคลุมร่างของเธอ หลังจากนั้นก็อุ้มเธอไปไว้ในท้ายรถ และก่อนที่จะนำร่างของเธอไปทิ้งนั้น วินเซนต์เขาก็ได้แวะที่ห้างสรรพสินค้า เพื่อสร้างหลักฐานที่อยู่ ตามที่ปริมได้กล่าวไปก่อนหน้านี้ และจากที่วินเซนต์เขาเล่ามาทั้งหมดนี้ ดูเหมือนว่าเหล่าคณะลูกขุนจะไม่ค่อยเชื่อคำพูดของเขาสักเท่าไหร่นัก เพราะมันมีผลการชันสูตรอีกหนึ่งอย่างที่ไม่ได้เปิดเผยออกมาค่ะ นั่นก็คือบนร่างกายของโจแอนนานั้นมีบาดแผลฟกช้ำถึง 43 แห่งด้วยกัน และจมูกของเธอร้าว ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้เลย ที่วินเซนต์จะพลั้งมือฆาตกรรมเธอโดยไม่ได้ตั้งใจ และในวันที่ 28 ตุลาคม ปี 2011 วินเซนต์ทาแบกก็ถูกตัดสินว่ามีความผิดฐานฆาตกรรม Joanna Yeates หญิงวัย 25 ปี โดยเขาถูกตัดสินให้ต้องโทษจำคุกตลอดชีวิตเป็นเวลาอย่างน้อย 20 ปีค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะกับคดีของ Joanna Yeates โดยในคดีนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจและคณะลูกขุนเขาได้ให้ความเห็นว่า ถ้าวินเซนต์ไม่ถูกจับกุมและยังคงลอยนวลอยู่ ไม่แน่ว่าในอนาคตเขาอาจจะก่อเหตุซ้ำและกลายเป็นฆาตกรต่อเนื่องก็เป็นไปได้ค่ะ และสำหรับวันนี้ปริมต้องขอตัวลาไปก่อน และพบกันใหม่ใน EP หน้านะคะ สวัสดีค่ะ